แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่คนคนหนึ่งจะจะทำอะไรในสายงานเป็นเวลายาวนานโดยที่ไม่เจอจุดที่ท้อแท้หรือล้มเหลวเลย สวัสดีครับผมชื่อ Trisadee na Patalung นะครับชื่อเล่นชื่อพิซซ่าเป็นวาทยกรเป็นนักดนตรีแล้วก็นักแต่งเพลงครับผม ผมรู้สึกมันมีบางทีที่นักดนตรีลืมไปว่าเราเล่นดนตรีเพราะอะไรเราเล่นดนตรีเพราะว่ามันเป็นการ สื่อความรู้สึกมันเป็นการสื่ออาจจะเรื่องของความเจ็บปวดที่เราเคยมีหรืออะไรอย่างนี้แล้วมันมันมันไม่ใช่แค่เราออกออกมาพูดมันมีเสียงดนตรีขึ้นมาการสื่อสารมันไปอีกเลเวลหนึ่งการสื่ออารมณ์มันไปอีกเลเวลหนึ่งใช่ไหมครับ แน่นอน conductor ก่อนที่จะเข้ามา ซ้อมกับวงออร์เคสตราอย่างเงี้ยฮะคนที่ขึ้นไปยืนตรงนั้นมันกลัวจนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังกลัวเอาจริงๆผมเชื่อว่า conductor ทุกคนมีความแอบกลัวตรงนั้นอยู่บางทีอาจจะมากน้อยไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ในที่สุดแล้วสิ่งที่เราโฟกัสคือดนตรีแล้วถ้าเกิดว่าเราจริงใจกับตัว core ของเราจริงใจกับตัวดนตรีอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าความกลัวตรงนั้นมันมันก็จะค่อยๆหายไปตามลำดับ ถ้าคุณมีความชัดเจนในเจตนาของคุณตรงนั้นน่ะนักดนตรีและบุคลากรทุกคนตรงนั้นรู้สึกได้ว่าคุณไม่ได้ออกมาเพื่อทำอะไรที่มัน นอกเหนือจากการใช้จิตใจในการเล่นดนตรีแล้วทุกคนเห็นตรงนี้ได้ผมเชื่อ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่คนคนหนึ่งจะจะทำอะไรในสายงานเป็นเวลายาวนานโดยที่ไม่เจอจุดที่ท้อแท้หรือล้มเหลวเลยนะฮะซึ่งสำหรับผมทุกครั้งที่มันมีเรื่องตรงนั้นน่ะสิ่งที่เราพยายามโฟกัสก็คือการที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมันมีค่านะและมันมีค่ามากๆสำหรับอนาคตของคุณอันนี้คือสิ่งที่ทำให้คุณ แข็งแกร่งขึ้นนะ พรแสวงมันเหมือนกับการฝึกซ้อมจนกระทั่งคุณได้ฝีมือระดับนั้นอะไรอย่างเงี้ย เด็กบางคนไม่เคยเรียนวาดรูปมามีกระดาษหยิบดินสอให้เขาวาดภาพอะไรที่สวยงามได้เราต้องเคยเห็นภาพแบบนี้มาเราต้องเคยเห็นเด็กที่ทำอย่างนี้ได้ถ้าตรงนั้นไม่ใช่พรสวรรค์ก็ไม่รู้อะไรแล้วถามผมว่าอันไหนสำคัญกว่ากันเรามองสิ่งที่สูงที่สุดคือสิ่งที่คุณต้องการจะไปถึงมันไม่ใช่มองที่ว่าคุณไปถึงด้วยอะไร มองสิ่งที่ไปถึงแล้วเสร็จแล้วที่เหลือคุณก็จะต่อสู้เพื่อให้มันไปถึงตรงนั้นเอง ผมรู้สึกว่าความสำเร็จเป็นสิ่งที่ คุณต้องเซตของคุณเองผมตอบได้ว่าสำหรับผมความสำเร็จคืออะไรเพราะว่าผมมีโกของผมมันเป็นเรื่องของการพัฒนาวงการต้องการสร้างวงออร์เคสตราใหม่ๆต้องการสร้างวงออร์เคสตราที่เป็นเป็น outlet ให้กับ นักดนตรีรุ่นใหม่จริงๆมันจะง่ายมากที่จะบอกว่าความสำเร็จคือการได้มีชื่อเสียงการมีฐานะมันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ผมทำสิ่งที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้